พูดถึงปัจจุบันเรามีรัฐบาลแล้วนะครับ ตอนนี้ในส่วนผู้ประกอบการร้านอาหาร แล้วก็ทางชมรมต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้คาดหวังอะไรกับรัฐบาลเพื่อต้องการให้กระตุ้นการท่องเที่ยวหรือว่าเศรษฐกิจ ให้ดีขึ้นนะครับ
ครับก็ เราเลือกตั้งไปแล้วผ่านไปแล้วเรากำลังจะมีรัฐบาลใหม่นะครับโครงการเก่าที่ต้องการให้รัฐบาลสานต่อเช่น คนละครึ่งพลัสเนี่ยนะฮะก็ก็ถ้าทำแล้วก็รู้สึกว่าจะได้ผล เยอะพอสมควรนะครับส่วนโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเรื่องท่องเที่ยวนะฮะท่องเที่ยว อย่างเชียงใหม่เนี่ยนะฮะตอนนี้ก็น่าจะมีมาตรการเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะซึ่งคิดว่าปีนี้อาจจะประสบปัญหา เหมือนเหมือนที่ผ่านมาถ้าเรามีวางแผนระยะยาวนะรัฐบาลนะครับก็คงจะให้นักท่องเที่ยวไม่ได้ลดลงช่วงที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า หลายๆเดือนที่จะถึงเนี่ยครับ
ครับ เอ่อมองว่าเกี่ยวกับรัฐบาลใหม่ สิ่งแรกที่ที่ที่คาดหวังว่าอยากให้เริ่มดำเนินการ ด้านไหนบ้างครับ
ครับ ครับก็จะให้ถ้าถ้าจะให้เริ่มเริ่มดำเนินการนะครับคือถ้าเป็นพูดเราพูดถึงในภาพรวมของเชียงใหม่นะครับพอหมดหน้า High Season เนี่ยช่วง Low Season เนี่ยซึ่งเป็นช่วงที่ กลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวอะไรเนี่ยมันจะคนมาน้อยมากต้องมีมาตรการให้รัฐบาลช่วยกระตุ้นส่งเสริมการขายเพื่อให้ยอดขายนะฮะทางด้านการตลาดท่องเที่ยวเนี่ยมีมากขึ้นอาจจะเป็นแพ็กเกจกระตุ้นกระทั่งร้านอาหารโรงแรมสถานที่ท่องเที่ยวทุกอย่างเลยนะครับให้รัฐบาลโดยกระทรวงท่องเที่ยวเนี่ยครับมีมาตรการ กระตุ้นให้มากกว่าเดิมครับ
ครับ